สวัสดีชาวนั่งข้างโค้ชนะครับ พบกับเรื่องเล่าฟุตบอลแบบฉบับนั่งข้างโค้ชเป็นประจำทุกสัปดาห์กับทุกช่องทางของนั่งข้างโค้ชนะฮะวันนี้สิ่งที่อยากจะมาชวนคุยครับเห็นเสื้อก็น่าจะรู้นี่เลยฮะผลงานของช้างศึกทีมชาติไทยของเราครับในการเป็นแชมป์ Kings Cup นะฮะล่าสุดเลยครับเป็นสมัยที่ สิบหก ครับด้วยการชนะซีเรียนัดชิงไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับวันนี้เรามา recap ภาพรวมทีมชาติไทยชุดนี้กันหน่อยเรียกได้ว่าเป็นชุดความหวังใหม่ที่จะมีอนาคตของช้างศึกเนี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะครับก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ครับทางด้านของมาซาดะอิชิอิโค้ชของเราเนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่าหลังจากตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับที่นัดสุดท้ายเนี่ยถ้าย้อนกลับไปน่าจะจำกันได้เราชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง แต่เงื่อนไขเนี่ยต้องชนะห่าง สาม ประตูครับเราชนะแค่ สามหนึ่ง คือห่าง สอง ประตูทำให้ลูกได้เสียเป็นรองแล้วก็ตกรอบด้วยการแพ้ลูกได้เสียจีนแค่ลูกเดียวนะครับทำให้อิชิอิครับให้สัมภาษณ์หลังจบทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้ครับเขาจะเรียกนักเตะที่เป็นดาวรุ่งเป็นนักเตะอนาคตไกลแล้วก็อยากจะสร้างทีมชาติไทยสายเลือดใหม่โดยมีตัวเก่าเนี่ยเป็นแค่ตัวประคองน้องๆจะไม่ใช่ตัวหลักอีกแล้วครับก็จะเห็นได้ว่า FIFA Day ก่อนคิงคัพเนี่ยเรามีเกมเล่นกับรัสเซียแล้วก็โดนยกเลิกไปแล้วก็เล่นกับเวียดนามที่เราชนะมาได้เนี่ยนะครับอิชิอิครับไม่เรียกตัวเก่าไปเลยครับธีรศิลป์ธีรทรชนาทิพย์ครับอย่างที่เขาบอกว่าเขาอยากจะลองผู้เล่นใหม่ๆลองผู้เล่นสายเลือดใหม่ครับและพอมาคิงคัพครับนักเตะตัวเก่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์เป็นธีรทรเป็นสารัตนะครับไม่ถูกเรียกเลยครับเรียกตัวเก่าหนึ่งเดียวก็คือชนาทิพย์ครับซึ่งมารับหน้าที่เป็นกัปตันทีมที่เหลือเนี่ยโอ้โหมีดาวรุ่งหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดีอาภิสิทธิ์โสรดาโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับแล้วก็มีปรเมศอาจวิไลนะฮะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เรียกว่าอยู่ในข่ายที่อายุเนี่ยยังไม่เยอะมากแล้วก็จะต่อยอดไปเล่นในฟุตบอลเอเชียนคัพก็ดีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งต่อไปก็ดีดังนั้นเนี่ยอิชิก็เลยลองทีมครั้งนี้ครับก็เลยเรียกตัวที่ต้องบอกว่าอาจจะมีประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติน้อยแต่ว่าฟอร์มดีในลีกครับมาติดทีมโดยมีรุ่นพี่ตัวเก่าเนี่ยก็อย่างเอเลียสยืนกองหลังนะครับแล้วก็มีชนาทิพย์ตรงกลางเนี่ยนะฮะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ประคองน้องๆไปครับทำให้การประกบคู่คิงคัพครับนัดแรกเนี่ยเราเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยอิชิจัดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยถือว่าเป็นการลองทีมครับให้โอกาสนักเตะอย่างอนันต์ยอดสังวานอาภิสิทธิ์โสรดารวมถึงดาวรุ่งอย่างคัคณะคำยกเป็นตัวจริงครับแล้วก็ชนะฟิลิปปินส์ไปนะแม้ว่าอาจจะลูกเกมอาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยแต่ว่าด้วยความที่สนามฝนตกด้วยนะครับแล้วก็รูปเกมอาจจะเรียกว่าไม่ได้ไหลลื่นด้วยทำให้นัดสองครับเข้ารอบชิงเราก็เข้ามาเจอกับซีเรียครับแล้วก็เราจัดชุดใหญ่เลยครับอิชิเลือกสุพนัทเลือกเอกนิษฐ์เลือกชนาทิพย์เลือกสุภชัยลงเป็นตัวจริงแล้วก็สุดท้ายเราก็ชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับโดยประตูชัยก็มาจากเมสซี่เจกัปตันทีมของเรา ชนาธิปสงกระสินก็ถือว่าเป็นยังเป็นฮีโร่นะครับเป็นเดอะแบกของทีมได้ครับทัวร์นาเมนต์นี้ครับได้แชมป์เนี่ยเราดีใจแน่แต่ว่านอกจากแชมป์เนี่ยเราเห็นอะไรที่มันน่าภูมิใจบ้างครับผมจะแยกเป็นประเด็นแบบนี้แล้วกันประเด็นแรกครับเราได้เห็นเกมรุกที่นักเตะที่ไปเล่นอยู่ในยุโรปหรือว่าเล่นในต่างแดนหลายคนเนี่ยผลงานดีครับไม่ว่าจะเป็นทางขวาเนี่ยนักเตะอย่างมิเกลสันที่อยู่ในยุโรปอยู่แล้วในลีกเดนมาร์กแล้วก็เจ้าแบงค์สุพนัทเนี่ยอยู่ในลีกเบลเยียมประสานงานกันได้ดีมากครับแล้วก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ที่อยู่ในเจลีกญี่ปุ่นเนี่ยแม้ว่าในต้นสังกัดอาจจะลงสนามน้อยไปหน่อยแต่ว่าเขามาในนามทีมชาติก็มีความกระหายมีความกระตือรือร้นแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยครับขณะเดียวกันครับเราเห็นกองหลังที่เราน่าจะอุ่นใจครับเพราะว่านี่คือคู่กองหลังลูกครึ่งหน่วยก้านสูงใหญ่แล้วก็มีความเข้าใจเกมมีความแข็งแกร่งที่จะไปต่อกรกับทีมชั้นนำในเอเชียได้ครับอย่างเอเลียสดอเลาะกองหลังที่เกินเลขสามมาหน่อยๆฮะจับคู่กับดาวรุ่งพุ่งแรงครับอย่างโจนาธานเข็มดีครับนี่เป็นคู่กองหลังที่ยืนระยะกันได้ดีต่อเนื่องแล้วก็เราน่าจะหายห่วงตำแหน่งเซนเตอร์อีกสักพักเลยครับเพราะว่าโจนาธานเนี่ยพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาดีพอจะเป็นทีมชาติตัวจริงได้นะครับขณะที่นักเตะอย่างชนาธิปครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยย้ายกลับจากเจลีกมาอยู่ในไทยมาค้าแข่งกับ บี จี ครับเจ้าตัวเจอเสียงวิจารณ์หนักมากว่าฟอร์มการเล่นตกลงไปไม่เหมือนเจคนเดิมความกระหายความมุ่งมั่นเนี่ยมัน drop ลงไปหรือเปล่าแต่เจก็พิสูจน์แล้วครับว่าคิงคัพหนนี้เขาเป็นฮีโร่ครับยิงประตูแรกแล้วก็ยิงประตูสุดท้ายให้กับทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ได้เกมแรกก็ยิงฟิลิปปินส์เกมสองก็ยิงซีเรียเป็นประตูชัยแบบสุดสวยเลยนะครับภารกิจต่อไปของช้างศึกชุดนี้ครับก็คือการเล่นฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ปลายปีนี้แต่ว่าปัญหาที่น่าปวดหัวของโค้ชทีมชาติเราก็มาแล้วครับเนื่องจากว่าโปรแกรมไทยลีกเนี่ยโอ้โหมันทับซ้อนกันมากครับไหนจะฟุตบอลในลีกนะครับฟุตบอลถ้วยเอเชียฟุตบอลถ้วยอาเซียนครับทำให้คาดการณ์ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะฮะนักเตะที่มาติดทีมชาติในสิ้นปีในปลายปีในศึก เอ เอฟ เอฟ เนี่ยอาจจะไม่ใช่ชุดคิงคัพทั้งหมดเลยก็ได้อาจจะมีแค่คนสองคนหรือบางทีเนี่ยอาจจะโละหมดเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นก็เดี๋ยวต้องมารอดูการจัดการของโค้ชอิชิอินะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในการเลือกตัวนักเตะมาติดทีมชาติในปลายปีนี้ครับคลิปนี้เฉลิมฉลองแชมป์คิงคัพไปด้วยกันครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้แล้วก็ฝากติดตามนั่งข้างโค้ชทุกช่องทางด้วยนะครับเรามีคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลคลิปข่าวสารเรื่องเล่าฟุตบอลมาฝากกันเป็นประจำติดตามได้ที่ทุกช่องทางของนั่งข้างโค้ชเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ